ต่อครับ16 ปีครับจากภูเก็ตครับ
ก็ประเภทบ้านดีเดือดเลยครับยียินเนืองครับเข้ากับตีมวันนี้ครับใส่เต็มพิกัด จะขยับยังไม่ออกนะครับยียินเนืองครับถีบไปก่อน
นี่ก็เตะหลุดเหมือนกันครับเสาเอก
10 เซนนะครับช่วงที่ห่างกัน
นี่พิกัด
ในเรื่องของส่วนสูง
57 กิโลกรัมครับ
ประเภทเปิดตัวสู้บูดุดันอยู่นะครับยียินเนืองครับสายลุยครับ
อ้าวโดนสิครับ
หลุดครับ
<laughs> แม่มียักคิ้วด้วยครับแม่เสาเอก
แม่แต่ยียินเนืองไม่ตลกไม่สนุกด้วยครับ
นี่ครับไม่สนุกก็เอากำปั้นไปกินครับวงในรัด โอ้มีศอกงัดด้วยครับเสาเอกโอ้ใช้ได้เลยครับเด็กคนนี้
วัยกำลังห้าวเลยนะครับ16 กับ 19 ปี
แม่ยียินเนืองนี่เป็นพวกเพศบ้าดีเดือดแต่ข้อเสียคือแกมักจะออกอาวุธหลวมไปหน่อยดูครับ บางครั้งบางคราวนี่ไร้ตำราไร้ทิศทางครับ
โอ้โห ลูกนี้ดึงสวยครับรวบมาตีได้ไหมยียินเนืองเจอเสาเอกเหวี่ยงเข้าไปครับศอกยังติดอยู่
จะทำยังไงแม่จะปักศอกครับแต่มัน ไม่โดนครับกันเอาไว้ได้ครับยียินเนือง
แม่ก็ยังระวังตัวนะครับเสาเอกครับไม่ผลีผลามครับ <laughs> อาจารย์อวยพรบอกขอหน่อยนะ
ไม่ทันใจครับ <laughs> อุ้ยเตะหลุดอีกครับเสาเอก
ค่อยๆขยับเข้าไปครับยียินเนืองแต่ว่าไม่ทันครับแม่เสาเอกออกก่อนทันไหมได้ไหม หมัดขวาไม่โดนครับด้วยความที่สั้นกว่านะครับยียินเนือง ต้องลงทุนเลยครับ ถีบไม่โดน
สับล่างครับยีเนืองโอ้โหเตะพับในครับ
โอ้โหศอกสวยครับศอกซ้ายโอ้ห่างเป็นคืบครับ
<laughs> เตะนี่หมุน360องศาเลยครับยีเนืองครับ พี่แกหัว
ต้องหาจังหวะเข้าใกล้กว่านี้ครับ
เสาเอกก็ยัง งงๆอยู่ครับไม่เข้าใจว่ายีเนืองก็จะมายังไงครับ
ดึงหลบนิดเดียวครับเสาเอก
แหมก็ศอกแหมหักศอกใส่กันยังไม่โดนทั้งคู่ครับ แหม่แข้งขวายังไม่ถึงครับเสาเอก แข้งซ้ายก็ยังติดโอ
โอ้โหหลุด้
ยโดนลงโทษสิครับแบบนี้
แม่อาจจะต้องเดินอาจจะต้องสืบลึกกว่านี้นะครับยียินเนืองครับต้องลงทุนครับ ต้องทำตัวเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวด เดินขู่ครับเสาเอก
ขยับ หักศอกครับ
แต่วงในก็ยังตีไม่ถนัดนะครับยียินเนืองครับเพราะว่าเสาเอกนี้รัดแน่นครับ หาช่องในการตีค่อนข้างลำบาก หลุดอีกแล้วครับแข้งขวา ต้องออกอาวุธให้เสาเอกกลัวบ้างเลยครับแบบนี้เสาเอกสบายครับ มียับซ้ายการขยับมาโอ้โห
โอ้ ยงัดศอกครับแม่ ถือว่าใช้ได้เลยครับทรงมวยการยืนมวยของเสาเอกครับ อ่ะหวดซ้ายไป แม่ขณะที่ยียินเนืองนี่ก็แม่ยังจั่วลมไม่หน่อยครับ
หัวซ้ายบ้างครับยียินเนืองเข้ามาโอ้โหแทงหนักแทงเจ็บครับเข่าลูกนี้หัวได้ขวาตาม โอ้โห โดนเยอะครับยกนี้ยียินเนือง
หลุดอีกแล้ว โดนสิครับ โอ้โห โอเคแม่ดูครับโดนศอกซ้ายขวาเลย
ปัญหาอยู่ที่หลุดเยอะเลยครับยียินเนือง หัวได้ดังหนักทีนึง เดินเข้าไปหัวอีกครับพยายามจะเจาะล่างครับ ต่อยก็ยังคล่อมอยู่ครับพอก่อได้นี่ก็รัดไว้ก่อนเลยครับ เสาเอก
แน่นอนครับเสาเอกไม่เคยเจอมวยทรงนี้มาก่อนแน่ๆครับ <laughs> จับได้ตีได้ไหมอุ้ยกดหน้ามาตีครับ
โอ้โหเสิร์ฟแทบจะถึงหน้าเลยครับ หัวล่าง
อ่ะ
โอ้โหศอกปัก
<laughs> โดนศอกครับโอ้โดนครับ หน้าตา ดูครับขมึงทึงเลยครับยีเนือง
โอ้ตาแทบจะถลนเลยครับ โอ้ยหัวก้านคอลูกนี้ยังติด ต่อยไม่ถึงครับโอ้โห ความตั้งใจดีนะครับแต่ว่าต้องสืบลึกกว่านี้นะครับยียินเนือง
นี่ครับเจอศอกหักเข้าไปครับโอ้ จับได้ตีได้ไหม โอ้โหแกรัดเชือกเอาไว้เลยครับยีเนือง ปลอดภัยไว้ก่อนครับ แกออกหมัดเยอะจริงครับ
โอ้โหหมัดแน่นแม่นมากครับ ยับซ้ายครับทำลายจังหวะ ยับซ้ายแข้งซ้าย ซ้ายออกต้องดึงตัวหลบให้ดีนะครับยียินเนืองก็เริ่มจะมีมาแล้วครับ
ลากมาตีโอ้ย ตีแล้วคาไว้ครับเสาเอกครับโอ้โหชุดนี้ทำได้ดีเลยครับ
ขยับออกยังไม่ออกครับ ซ้ายกับขวาทางเดียวกันซะด้วย
จับ สะบัดศอกอีกครับโอ้ว่าต่อยหลุดครับ
โอ้โห แม่กระซวกเอาดื้อๆเลยครับ
โอ้ยอ้าวยังไงครับยีเนืองโดนเข่าเข้าไป แม่ อาการไม่ดีครับ จับมาตีอีกทีนึงครับ จับมาตีได้อีกไหมโอ้
ปากศอกยังไม่ถึงครับ เสาเอกอ้าวหมัดขวาก็ยังไม่โดนครับยียินเนือง
โอ
โอ้โห
้ ยหักศอกตีครับตีครับ โอ้สองข่าวนี้สามแล้วครับ โอ้ยตัวแข็งทื่อเลยครับยีเนืองครับ เอายังไงต่อครับเอายังไงกับชีวิตดีครับ
เอ้าหลุดครับโอ้โหเจอเลยครับ โดนบริเวณพับใน
โอ้กลายเป็นเด็ก16ครับเสาเอกที่ดูสุขุมกว่า เด็ก19อย่างยีเนืองครับ
เดินเข้าไปครับเสาเอกโอ้โหโดนหมัด 1-2ครับเอาระวังครับ
เอาโอ้ยแม่เกือบไป โอ้เกมจะพลิกเอาได้ครับโอ้ ทะเลอทะล่าไม่ได้ครับเสาเอก
โอ้ต่อยนี่ก็ต่อยสุดหมัดนะครับเสาเอกทางด้านของยียินเนืองครับ
แกยืนห่างไปหน่อยครับ หมัดมันก็โดนแค่ไปปลายครับ ดูครับ
แขนเกี่ยวกันไว้ครับยังไงหวดซ้ายตาม โอ้โหบุกแรงเลยครับตอนนี้ครับยียินเนืองครับ ก็คงจะรู้แล้วครับว่าโอ้โห2 ยกที่ผ่านมานี่เวลามันปล่อยผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ต้องเดินติดแบบนี้ครับถึงจะได้ลุ้นครับ เดี๋ยว หมดยกไปเดี๋ยวจะมานั่งเสียใจครับ เวลาที่เหลือต้องทำให้ดีที่สุด
ดูแกซอยเท้าเข้ามาเลยครับยียินเนืองครับ
หัวหลุดนอกเชือกครับ เข้ามาโอ้ยหมัด1-2ไม่โดน แม่ถ้าเพิ่มความแม่นยำมากกว่านี้นี่มีสิทธิ์ได้เสียวเลยครับ
ดูแก เดินวนไปวนมาครับก็ยังไม่โดนเนี่ยครับ
Red corner.
แล้วก็เป็นมุมแดงครับเสาเอกเลเวอลูชั่นครับ ดาวรุ่งจากแดนใต้ครับเอาชนะยียินเนืองจากเมียนมาไปได้แบบโอ้โห ใส่กันเต็มพิกัดจริงๆครับคู่นี้